หล่อมากเลยโอ้โหหล่อมากเลยอ้วน
มือได้หรอกเว้ย
เจะตึมเจะเอาทำดีๆจะพาไปกับพี่ดาวเร็ว สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะ เตรียมตัวเดินทางนะครับตอนนี้พ่อเริงก็กำลังเขาเรียกว่าทวนท่าแล้วก็ฝึกน้องกันเจ้านะครับเพราะว่าพ่อเริงจะไม่ได้อยู่กับน้อง2 วันนะครับ นี่กำลังทวนท่าเสร็จนะครับ เมื่อกี้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ชมล้างรถอยู่ <laughs> นี่ก็เป็นน้องดาวนะครับตอนนี้เรากำลังขนของขึ้นกันอยู่นะครับแม่ๆครับ มี เจ้าของงานเนาะแม่เจ้าของงานฝากซื้องาที่ งาอันนี้ด้วยแม่ยุพินหรือเปล่าเนาะ ฝากซื้องาเทียมไปถวายด้วยนะครับ งาไปถวายด้วยนี่ วันนี้ได้ขี่พี่10 ล้านไปนะครับส่วนพี่หมื่นล้านก็เสร็จแล้วนะครับเหลือรอแค่เอกสารอีกแป๊บๆก็น่าจะได้ออกงานแล้วนะครับน่าจะงานต่อไปน่าจะได้ไปนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็เตรียมของกันอยู่นะครับ พี่10 ล้านสุดหล่อไปเหมือนเดิมครับถูกกฎหมายหมดทุกอย่างนะครับพี่10 ล้านตอนนี้นะครับ <laughs> ถูกกฎหมายหมดแล้วเด้อนี่ เดินทางได้นะครับ
คนอะไรพี่บอก
คัดเยอะ
ไอ้มันไปขี่จันเจ้าไปแสดงด้วยไปโชว์ด้วย ไปขี่ขึ้นรถเลยไปขี่ไหม ไม่ขี่ทำไม
นี่นะครับผม เดี๋ยว พอขนของเสร็จอะไรเสร็จอาบน้ำน้องเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกนะครับตอนนี้ก็ถ่ายแบบนี้ไปก่อน ในล้างรถแบบหล่อๆเลยจะได้สมกับซุปตาขึ้นรถนะครับ <laughs> เรียมภาพเรียมภาพ
ล้างหน้าไหม
นี่นะครับกำลังจะอาบน้ำน้องดาวนะครับ ได้เตรียมตัวไปงานแล้ว เอาอย่างนะพี่
โอ้ตัวสวยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ไปกี่วันน้องปื้มพรุ่งนี้กลับครับไปวันนี้กลับพรุ่งนี้นะครับน้องดาวนะครับ ไปวันนี้กลับพรุ่งนี้ครับ ขาที่5ออกแล้ว
นี่วันเสาร์วันบอก
วันแมน แมน กับวันอาทิตย์
กับวันอาทิตย์ครับ FC แห่วันอาทิตย์
แห่วันอาทิตย์ครับแต่ไปล่วงหน้า1 วัน
ก็แต่ไม่แน่ใจว่าจะแห่ช่วงเช้าหรือว่าช่วง เย็น ก็ได้ไปได้ถามรายละเอียดแม่ชมพู่ ฮะ
คุณบางให้ครับผม ดูตัวหน่อย มึง ตัวหน่อยหางสีเลย พ่อทองไปด้วยหรือเปล่าพี่เล่นพ่อทองไปป่ะครับ พ่อทองไปตามหลังครับน้องดาวไปก่อนครับ อำเภอโคงโคราชครับผมโอ้โหเบิ่งตัวหน่อยไป ตัวหน่อยแลนหันน้ำพี ว่าในหอดอีหลามีงานอยู่อีหลาบ่ว่างงานเลยช่วงนี้ อีหลาติดงานอยู่บ้าน เข้าใจบ่ คิวพี่ดาวงานน้อยก็หนูอีกหนูติดงานอยู่บ้านอยู่เดี๋ยวหนูค่อยไปกับพี่เนาะ หนูติดงานอยู่บ้านค่อยไปกับพี่ งานหนูหลายคืออย่างนี้ ไป <laughs> ไปหาหมูดาวได้เปล่าไปได้ครับไปได้ครับมาหาหมูดาวได้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้น่าจะถึงช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม ก็ไปหาน้องดาวได้เลยน้องดาวจะไปพักเดี๋ยว พ่อเลินไม่วอนถึงยังไงเดี๋ยวจะบอกที่พักนะครับ โคราชสุรินทร์ไกลกันมากไหมไม่ไกลครับไม่ ครึ่งทางประมาณครึ่งทางไปกรุงเทพครับไม่ไกลครับไม่ไกล จะไปโคราชครับหมูดาวจะไปเป็นบ่าวโคราชครับวันนี้ สาวย่นแห่งบ้านกลาง <laughs> น้องเกนเจ้างานเยอะนะครับไม่ได้ไปกับพี่ดาวนะครับ ไม่ได้ไป ห่วยอ่านคอมเมนต์บ่ทัน ขออภัยครับอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับแม่ เดี๋ยวคอมเมนต์จะกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีก เดินทางปลอดภัยน้องดาวครับผมครับตัวผู้เมียมีงะ น้องเป็นเพศผู้ครับช้างพายครับน้องดาวเป็นช้างพายครับช้างงาครับผม แต่น่าจะหวานๆหน่อยจันเจ้าคิวแน่นใช่ครับผม อำเภอคงโคราชครับผมไปอำเภอคงโคราชนะครับ อำเภอคงโคราช โคราชบ้านเอง เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับตอนนี้ลุงดำอาบน้ำอยู่คนไรหล่อขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณครับตอนนี้ลุงดำอาบน้ำอยู่นะครับ
เนี่ยคือเลย โอ้ย โอ้ยบอกว่าอะไรรอเดินทางปลอดภัยนะครับบริษัทครับผม ขอบคุณที่ทุกคอมเมนต์นะครับที่
วันนี้ไปกับพี่ 10 ล้านนะครับ
อวยพร เดินทาง
อ้าว
งานดำมงคล
นี่วันนี้น้องดาวไปกับพี่10 ล้านนะครับผม พี่หมื่นล้านบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสักครู่ <laughs> อาทิตย์หน้าน่าจะเดินเรื่องเสร็จแล้ว พี่หมื่นล้านบ่ได้เจิมน้องดาวเจิมบักหัวบักนัดเนาะ พี่หมื่นล้านบ่ได้ขนน้องดาวด้วยครับเสร็จแล้วขนหัวบักนัดก่อนงานแรก
ก็ เหงื่อแตกเป็นหล่อวะ
หล่อมากเลยโอ้โหหล่อมากเลยอ้วน คนอะไรมาหล่อแท้ คนอะไรมาหล่อแท้วะ
อาจจะเป็นเต็มอุบาทอุเบียเดียว คือ ลูกผู้ใดจะไม่กี่ลายหรอวะ ดาว เมื่อเช้าก็อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ
โอ้
กับแม่ FC น้องดาวเนาะนะครับ ครบรอบ ที่ดาวใส่บาตร ก่อนไปออกเดินทาง ค่อยว่าอะไรนะท่านมหาจำเริญไปกับไข่บ้างเนาะเป็น โอ้ยก็ไปกับทีมงานเก่านั่นล่ะ ทีมงานดาวมงคลกับที่ผู้ใดมีน้องดาวมีพ่อทอง มีลุงดำ นะครับพ่อหน่อย
ใส่ปากมันลง
โอ้ยทางเราทั้งเงาเงากับเงาโว้ยไปได้ล่างไปขายเนาะ เกินหน้าเกินตาเขา
เอาลุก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 
อาทิตย์นี้คงไม่ได้ไปเอาหญ้านะครับ คุณอะไร ครับ พอแล้วโอ้ยมาเปิดน้ำใส่ปากกันอยู่ป่ะนี่ เอาสายยางออกลุกขึ้น เริ่มเจ๊งนะครับพระอาจารย์พันยองอยู่ปะต้อย อาจารย์ท่านก็ยอนะยอจันเจ้าอ่ะ อ้าวที่กล้องกันพี่ อ้าว <coughs> มา
ซ้อมเต้นเอาซ้อมเต้นเอา warm up หน่อยเอา งูเขียวพ่นพิษ
ตั้งกี่ไป
งูเขียวพ่นพิษโอ้ยหุ่นเต้น <laughs> งูเขียวหมุนงูเขียวหมุน <laughs> โอ้ยงูเขียวหมุน เดี๋ยวรอแป๊บครับพ่อรอแป๊บเดี๋ยวผมโชว์สเต็ปครับ รอแป๊บครับ สวัสดีทั้ง279ท่านเลยนะครับ ปื้มเตรียมตัวเด้อไก่ได้ออกงานแล้ว <laughs> เต้าครับ <laughs> โอ้ยผมอยู่กับน้องสาวผมก็เสียน้องสาวผมสวัสดีให้เบิ้งมัดมือแล้วครับตอนนี้พี่แจ็คคิว
ต่อไป นะครับ พระเจ้าคงไม่พลาดแน่นะไปกับพี่ดาวแน่นอน
ตาเลินแพ้น้ำตลอดปี <laughs> ผมกับสิผ้าเอากล้วยป้อนน้องอยู่เมิดมือแล้วครับ
งานเจ้าหลายนะครับ
งานจะเจ้าหลายช่วงนี้เลยไม่ได้ไปกับพี่ดาวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับ ไป เอาเลยเจ้าไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับมารอดูลูกชายขึ้นรถกันครับ มาแล้วจ้า
เฮ้ย ที่มือแน่นอนเว้ยเรียนมั่วเสด็จด้วย มา
มาครับขึ้นรถกับลูกชายกันครับแม่ FC ครับ
ใส่ไว้ใส่ อุ้ย จะได้กินจะไปไว้ข้างในสั่น
ขึ้นรถกับลูกชายกันครับ นี่ขึ้นรถแล้วนะครับ อันนี้รถน้องจันเจ้านะพ่อเลินบอกคันนี้ น้องจันเจ้าจองเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสติกเกอร์กับโลโก้ให้หมดเลยเป็นบารมีน้องจันเจ้า <laughs> รถน้องจันเจ้าเด้คันนี้
มันจะมีงานไหมครับอะไรเจ้า
โอ้เดือนนี้งานแน่นนี่ ดูเป็นหมาป่าญี่ปุ่นครับเบิ่ง เล่นภูเขาเบิ่งญี่ปุ่นเนิ่นเพิ่น ว่ามันหมาป่า
แต่แม่มาทั่วละขั้นเนี่ยผมยันมันมีคนจ้าง ยันมันมีคนจ้างจันเจ้าเจ้าเอ้ย เฮ้ย
ดูครับดูครับพอเลินจะไปเที่ยวโคราชจันเจ้าไปไหม เจ้าติดงานวันนี้วันที่
เดี๋ยวสับเปิลมึงสับเปิลมึง
นี่วันที่15เหรอต้องเจ้าติดงาน มรดกตกทอดสู่น้องเนาะ <laughs> จันเจ้าติดงานนะวันที่15ติดงาน กินแล้วก็นอนอยู่บ้านนะครับ เฮ้ย มันจะโวยวายแล้ว นี่ก่อนที่น้องจะดาวจะไปแห่งานก็จะทวนให้จันเจ้าก่อนนะครับกันลืมมีมา โชว์บอกว่าซี่สีจ้างว่า มีมาจำพร้อมแล้วครับนี่ มาจำก้อนในก้อนนี่ครับนี่ค่าอันงานหลายนี่ครับจันเจ้านี่ เติบตึมเติบเติบตึมเติบเอาทำดีๆจะพาไปกับพี่ดาวเร็ว ไปเฮ้บเฮ้บเฮ้บทำดีๆจะพาไปกับพี่ดาว เป็นตาจ้างป่ะครับแม่
เดิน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 
เอฟเอฟโอ้โหโอ้ ทดลองพระเจ้าไปวิ่งงานช้างก่อน <laughs> ฝึกมา
ผ่านบ่ผ่านบ่นี่
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
เด้อจริงเด้อ
ขออภัยถ้าไม่ได้อ่านเมนต์นะครับ
เด้อจริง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 
เอฟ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 
โอ้ยนั่งเดียว ไปตายจ้างบ่นี่
พ่อเลินว่าพอจ้างไหมครับเป็นตาจ้างป่ะครับแม่แม่ เป็นไงครับนี่โชว์แม่แม่แป๊บเดียวครับเมื่อเช้าพ่อเลินก็ได้ทวนให้น้องๆนิดหน่อยนะครับกันลืมครับ เดี๋ยวมื้อนี้
คือว่าจันเจ้าไปจ้างบ่
<laughs> มื้อนี้ผมกับสิผ้าห้องอยู่มืดมือแล้วครับมื้อนี้ครับเบิ่งยางก่อนกล้วยอยู่มืดมือครับมื้อนี้ <laughs> มีเสียงแล้วก็ให้ใช้เสียงทั้งวัน
ทีมงานรถของดาวทีมงานนำคนตัวนี้ก็รถจันเจ้า
นี่รถจันเจ้านี่
ลอกสติ๊กเกอร์พี่ดาวออก
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับน้องดาวออกเดินทางแล้ว ดูพี่เดือน เขาเราพี่หลงห้องเบิด โอ้วันนี้หล่อมากเลยโอ้โหเรียมภาพเรียมภาพ โอ้โห ไปแล้วจ้า เจอกันนะครับแม่เตรียมอำเภอคง นครราชสีมานะครับผม โอ้ เฝ้าพี่หมื่นล้านเด้อควันสิเป็นพี่เอ็ม 2.5 นี่ พี่หมื่นล้านได้อาทิตย์หน้านี่ละ <laughs> นี่ครับผมไปพี่หมื่นล้านจอดอยู่นู่นนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปื้มปอนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม